สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำชากันนะครับผม ทำไง
เอาอย่าชะงักสิ
นี่
อันดับแรกมึงก็พูดดิ
เทน้ำนะครับผมนี่เทน้ำนะครับผม เทน้ำครับเททำไมวะ
ทีว่าเราจะล้างแก้ว
อ๋อเทเพื่อจะล้างแก้วล้างยังไงอ่ะ
อ้าล้างไงน่ะ
เอามึงล้างสิ
ได้สิ
ก็นี่คือการ water นะฮะ ใช้อ๋อการสีเปยนะครับเหมือนสีโฉอะไรอย่างเงี้ยครับการล้างมือล้างถ้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้ตะเกียบที่ภาษาจีนคือตะเกียบ เป็นตะเกียบที่ด้ามติดกันนะครับในการล้าง ถ้วยนะครับผมอันนี้เขาเรียกถ้วยหรือแก้ว
แก้ว
อ๋ออันนี้เขาเรียกสรุปเรียกถ้วยหรือแก้วเรียกแก้วนะครับผมเพราะว่ามันไม่ใช่ถ้วยอ๋อก็ตอนนี้ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปเป็นการ
ฉาเปย
หยิบชานะครับเข้าไปในถ้วยนะครับผมเพื่อความ อร่อยนะครับก็คืออันนี้ใส่น้อยไป ก็ใส่
พอแล้วเพราะว่ามันมีรอบสองอีก
อ๋อรอบสองอีก
มันมีหลายไม่ใช่มันมีอีกตั้งหลายถุงที่ต้อง มันจะไม่พอ
ก็นี่ก็จะเป็นการ watch นะฮะ watch การสีชานะครับผม ก็เป็นการ ล้างถ้วยเสร็จก็จะเป็นการทำชานะครับผมนี่ก็คือกำลังเอาฝานะครับเกลี่ยชานะครับให้แตกกระจายนะครับออกจากกัน แล้วก็จะเป็นการปิดฝานะฮะแล้วก็ รอไปครับ3 นาทีนะครับก็นี่นะครับชานะครับผมเป็นการผมจะเล่าประวัติชาให้ฟังชาประวัติชานะครับประวัติชา ก็คือ
เมื่อ1,800,000 ปีที่แล้วตั้งแต่มนุษย์ถือกำเนิดในโลกนี้นะก็คือจะมีชนเผ่าชนเผ่านะครับผม เป็นชนเผ่าจีนชนเผ่าหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าจักกูนะครับผมกับชนเผ่าที่ชื่อว่าจักเง่านะครับผมตอนชนเผ่านี้ ตอนชนเผ่านี้นะครับก็เมื่อก่อนนี้เป็นคู่อริกันนะครับผมแต่ปัจจุบันนี้ผมถามว่าชนเผ่านี้มีไหมไม่มีแล้วนะครับผมเพราะว่าเขากินชากันนะครับแล้วคือฝั่งของจักเง่านะครับเขาจะมีแบบอาวุธนะครับเป็นอาวุธเป็นดาบนะครับผมส่วนฝั่งไอ้ชื่ออะไร จักป๋าจักป๋าจำชื่อไม่ได้ครับจักป๋าจักป๋าเขาก็แบบมีอาวุธเป็นกระบองนะครับผมแบบฝั่งนู้นก็แบบฟันรบกันปกติอะไรเงี้ยพอรบกันเสร็จเนี่ยมีเมืองแหลมมันเป็นเมืองไหวหลิมไหวหลิมวิ่งผ่านออกมา แล้วก็มีการสู้กันปุ๊บปุ๊บแล้วก็กลายเป็นชาถึงทุกวันนี้ครับ
ก็เรื่องก็ประมาณ นี่ก็เป็นการรินชานะครับออกจาก ถ้วยนะครับผมเพื่อเป็นการกรองน้ำแรกนะครับผมเพื่อจะเอาน้ำที่ดีที่สุดนะครับมาให้กับ ลูกค้าของเรานะครับดูหน้าลูกค้าของเรานะฮะ นี่ คุณ แหลมไหมหลืม
ยังมีชีวิตอยู่
อุ้ย อันนี้อ้วนวัสเกตนะครับผม ไอ้อันนั้นคือ สอไทเกอร์นะครับผมกับเสนนท์นะครับ
แต่มี3แก้วนะ
นี่แหละครับลูกค้าเราก็จะประมาณนี้ครับแต่ว่าเนี่ยเราชงชาให้พวกเขารับประทานนะครับ ก็คือเนี่ยพวกนี้ก็จะมีพวกชั้นข้าราชการสูงนะพวกนี้ ก็เราก็ต้องรอดูกันนะครับว่าวันนี้จะได้กินหรือเปล่านะฮะ อันนี้ก็เป็นการรออีกครับรอนี่ครับจะเป็นการ เทน้ำสองนะครับอันนี้เอาเลยไหม อันนี้เอาเลยนะครับผมก็คือเอาเลย เก็บไปด้วยความจุยซี่ของชาครับผมแล้วก็ความ นี่นะ ความเสี่ยงนะครับความเสี่ยง ความแบบเสี่ยงนะครับแบบดมเสี่ยงอะไรเงี้ย เดี๋ยวพวกคุณจะได้เสี่ยงแน่นอน
ยังไงได้กลิ่นเนี่ย
ด้วยความเสี่ยงนะครับผมของเราเราลองทุกคนที่เสี่ยงแน่นอนเป็นการรินชาเข้าถ้วยนะครับเพื่อเป็นการเสิร์ฟแด่ข้าราชการชั้นสูงนะครับ อ๋อก็คือจะมีสอหนึ่งไม่ได้กินนะไม่รู้สอไหน ก็จะแต่คนนี้สำคัญที่สุดนะครับผมเป็น แหลมใบหลุม นะฮะ กับ สออ้วนวัสเกตนะครับ นี่ กินไป แต่รอบที่แล้วนะครับมีคนหนึ่งไม่รับประทานนะครับก็คือ สอเสือ วัดเพียรชนะ44ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวจะถามนะครับรสชาติเป็นยังไงบ้างครับเสียงไหมฮะเสียงคืออะไรฮะ หอมเนี่ยครับเสียงฮะสออ้วนดูสอเสือ วัดเพียรชนะ
เสียง
ฮะ
เสียง
เสียงต้น
เสียงเฉยๆแหละ
เราเสียงเฉยๆ วันนี้อันนี้คือเขาต้องกินหลายแก้วนะครับเขาเป็นนักชิมระดับโลก
สออ้วนอยากเติม
เติมเลยครับดูฟันเขาก็กินไปกินมาปวดฉี่ ความต้องการของเขาที่มีสูงมากเลยครับ